พามา เป็นแนะนำทางบนเกาะช้างครับ อันนี้ขากลับ อันนี้จะเป็นแถวหาดทรายขาวนะครับ นี่จะพามาดูบริเวณรอบๆถนนบนเกาะช้าง แถวนี้ก็จะเรียกว่าหาดทรายขาวนะครับแถวนี้ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ออกจะเป็น local ในเมืองหน่อยๆนะฮะ ข้างหน้าจะเป็นภูเขาครับ อันนี้จะขึ้นเนิน เราจะขึ้นเนิน หาดทรายขาว อันนี้ใช้เกียร์ 4อยู่ครับ ใช้เกียร์ 4วิ่งขึ้นมา ถ้ารถตัวเปล่าก็จะวิ่งสบายครับ เป็นรถเกียร์กระปุกนะครับกระปุก speed All New D-Max นี่ครับ นี่จะเป็นเกียร์ 3นะครับ ส่วนโค้งนี้นะครับ โค้งนี้ผมจะใช้เกียร์ 2ครับ เพราะมันโค้งมากนะ ขับ3ครับอันนี้ขึ้นมารถตัวเปล่ามีแอร์อยู่2ตัว มันแล้วแต่คนถนัดนะครับ นี่เราก็จะแนะนำ ถนนบนเกาะช้าง เผื่อท่านใดเคยจะมาเนี่ย หรืออาจอยากมาเนี่ย จะดูว่าเป็นแนวทาง ส่วนเนินนี้ผมก็ถ้าไม่มีรถผมก็ลากเกียร์ 3ขึ้นเลยครับ ชูดนะครับ นี่จะเป็นวิว เกาะช้าง ทะเล ตอนนี้ก็วิ่งเกียร์ 3ครับ รอบความเร็วว่าอยู่ที่ 1,700 1,800 รอบ มันจะใช้ความเร็วอยู่ไม่เกิน 2,000 รอบนะครับ นี่ตอนนี้วิ่งเกียร์ 4ครับ ทางก็จะซิกแซกนิดนึง นี่เราก็ไปซ่อมแอร์มาเสร็จแล้วเราก็จะลงฝั่งกลับบ้านนะครับ นี่จะเป็นโค้งครับเราโค้งไป นี่เป็นเส้นทางค่อนข้างจะ โค้งเยอะนิดนึงนะครับ ข้างหน้าจะเจอรถไฟฟ้าหนึ่งคัน ตามรถไฟฟ้าไปครับ ด้วยความที่เราด่วนจะไปทัน รอบเรือให้เที่ยวทัน2 วงครับเราเลยต้องแซงรถไฟฟ้ามา รถไฟฟ้ามันขี่ช้านิดนึงรถเขาหนัก วงจะเยอะๆแบบนี้เลยนะครับ ข้างหน้าจะลงเนินละลงเนินจะค่อนข้างจะ เอาเรื่องอยู่ครับถ้าคนไม่เคยมา สำหรับคนที่เคยๆก็ชิวๆชิน นี่ก็ไหลเกียร์สี่ลงครับผมไหลเกียร์สี่ลงไป แตะเบรก หน่อยๆ นี่จะเป็นโค้งหักศอกนิดนึง ก็ไหลเกียร์สามลงมา ถนนเหมือนจะทำใหม่นะครับ เพราะว่าไม่ได้มานานเหมือนกัน แต่ดูจากลักษณะการตีเส้น เหมือนจะใหม่อยู่ครับ เราเจอรถไฟฟ้าอีกแล้วครับตามรถไฟฟ้าไปครับ โอ้โหติ๊กโตเกียวซิ่งเลยครับ โอ้โหเจอรถไฟฟ้าแล้วครับ นี่ก็จะเป็นเขตอุทยานนะครับ อุทยานจะอยู่ตรงนี้ เฮ้ยถ้าดิฟได้ดิฟไปเลยเนี่ย ของหลังกระบะเดี๋ยวมันจะกระเด็น นี่ไหลเกียร์สองลงนะครับ ปล่อยคลัตช์ไหลเกียร์สองแตะเบรกเบาๆ ไหลเกียร์สี่ปล่อยคลัตช์ครับ หมดแล้วครับหมดแล้ว ยังมีข้างในอีกลูกเขานึงนิดเดียว โอ้โห อื้อเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ลูกจะปวดนะปวดอะไรลูก ลูกปวดอะไรครับ นี่มา
มันมีมอไซค์ข้างหน้า
หน้านี้เราจะเห็นทะเลนะจะถึงท่าเรือแล้วครับ ครัวทะเลซีฟู้ด โอ้ย ข้างหน้าจะมีซาเล้งหนึ่งคันครับ10 ล้อติดซาเล้ง ซาเล้งบอกไม่รอแล้วครับไปแล้วครับ มัวแต่รอเองไม่ไหวโอ้ซาเล้งเลี้ยวนี่เอง นี่จะถึงท่าเรือแล้วครับเราจะซื้อตั๋ว ลงเรือ
ไปขยับไปให้แม่นั่งด้วย
ซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็จะไปที่ ลานจอดรถนะครับ โอ้ยแม่นมากครับเรามาทันเวลาครับ แต่ไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่าน่าจะรถเต็มหรือเปล่าครับ ตั๋วน่าจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับนี่ตั๋ว เป็นใบสลิปแบบนี้ ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นรถใหญ่นะครับรถ10 ล้อ6 ล้อรถดำรถพ่วงนะครับ พอดีเขาได้คิวก่อนนะครับก็จะปล่อยคันที่ได้คิวไปก่อน ส่วนของเราก็รอลุ้นกันว่าจะรอ เที่ยวต่อไปหรือจะได้ไปลำนี้นะครับ นี่อันนี้ก็จะริมทะเล ขี่รถอย่าลืมเบรกมือนะครับ เมื่อกี้ลืมเบรกมือ นี่เลยครับ โอ้โห รถใหญ่ลงเรือครับ โอ้ยถ่ายติดทะเบียนพี่ขอโทษที ไม่รับไม่รับ ถ่ายดู กดปิดเสียงตรงนี้